สวัสดีครับวันนี้เรามาดูการเปลี่ยนบรรยากาศการนวดนะครับการกดจุดพอดี มาพักผ่อนหลังคลินิกนะดูบรรยากาศด้านหลัง ก็จะเป็นโล่งๆนะฮะเป็นสวนนะสวนแล้วก็มีด้านหลัง อันนี้เป็นหลังคลินิกนะนั่นคลินิกอาจารย์อยู่ฝั่งนู้น นะ หลังจากที่เราหยุด ตรุษจีนวันนี้เราก็มานั่นกันพอดีคุณภรรยาเขาปวดคอนะก็มา นวดคอใช้ยาหม่องนวดนะ มาดูใกล้ๆนี่ แนวของคอที่ปวดเป็นแนวกล้ามเนื้อบ่าเนี่ย นะกล้ามเนื้อทาบิเซียสนะครับมันมาเกาะตรงแถวฐานกะโหลกเนี่ย นะลงมาที่มาใกล้ๆลงมาเกาะ ไอ้กล้ามเนื้อแถวหนึ่งข้างๆเป็นกล้ามเนื้อ กลุ่มของ rhomboid เนี่ยกลุ่มของ levator เนี่ยปวดไปหมดเลย supra แถวเนี้ยนะปวดมาก อาจารย์แดงก็ใช้ยาหม่องคลายไปแล้วนะอันนี้เรามากดตรงบริเวณของ การกดกล้ามเนื้อ ข้างๆนะ ข้างๆกระดูกคอนะครับกดเบาๆนะครับ นะ กดกล้ามเนื้อ ชั้นลึก เบาๆนะ ตรงแถวฐานกระโหลกคอเนี่ยลงมาแถวเนี้ยแถวนี้เราจะเรียกว่าเป็นกลุ่มของ ข้อกระดูกนะ facet joint นะเนี่ย นะเราสามารถใช้การขยับกระดูกได้นะครับนะกดลงไป นะคำหา กดปล่อยกดปล่อยได้นะครับนี่ นะตั้งแต่ C1 ตรงนี้นะ อันนี้เป็น C2 C1 มันจะเป็นแง่งออกมานะแค่กกหูเนี่ย ปุ่มอันนี้เป็น C2 C3 มาแล้ว กดได้เลยเจ็บไหม ไม่เจ็บนะกดไล่ไปเลยนะครับเป็นแถว transverse นะครับ process ถ้า facet joint เจ็บข้างๆนี่ เจ็บไหมตรงนี้
เจ็บนิดหนึ่ง
นะตรงนี้
ตรงนี้ไม่ค่อยเจ็บ
ตรงนี้ C3 นะ ก็กดปล่อยกดปล่อยเนี่ยทีละ10 1 2 3 4 5 7 8 9 10นะครับกดไปเลยนะ เนี่ย C4 C5 แล้ว กดเบาๆนะครับตรงนี้จะกดแรงมากกดแรงนะคนไข้จะมีปัญหาคอเคล็ดได้นะ เพราะมันกดโดนกระดูกกล้ามเนื้อคอนี่มัดเล็กๆนะ ไม่ต้องกดแรงมาก นี่ นะจับฐานตรงนี้ก็ได้จับฐานตัวนี้ นะ ใช้ยาหม่องเรากรีดได้เนี่ยกรีดไว้อย่างนี้ได้เนี่ยจับดึงกล้ามเนื้อไว้ นะ ทาบิเซียสก็ดึงได้ใช้พลังดึงเอานะ มือนึงกดฐานมันไว้มือนึงก็ดึง นะต้องกดมือนึงนะครับนี่กดไปเลย เบาๆกล้ามเนื้อมันก็คลายได้ใช้การดึงเส้นดึงเส้นกล้ามเนื้อ นะ ไม่มีอะไรก็สามารถ ไม่มีเครื่องมือไม่มียาไม่มีอะไรก็สามารถรักษาคนไข้ได้นะ เป็นนักจัดการด้วยมือใช้ ตัวมือเนี่ย ลูบไปอย่างเงี้ยนะ คลายมาก ดึงเส้นไว้นี่ก็ดึงเส้นข้อต่อไปก็ดึงอีกนะ เหมือนยืดกล้ามเนื้อด้วยลูบไปด้วยนะ ตึงไหม เนี่ยตรงเนี้ย แข็งมาก นะถ้าเราจะจัดการยืดอีกทีเราก็เอามือไว้ข้างหลังด้วย นะนี่ท่านี้ยืดตรงกล้ามเนื้อ น่าจะได้มากขึ้น นะยืดร่วมกับการใช้น้ำมันใช้ยาหม่อง นะอย่างนี้ก็ได้อันนี้ต้องดึงไว้ด้วยนะ นะครับ เนี่ยเป็นคอบ่อยมาก ตัวนี้ดึงนะครับตัวนี้กดไป เมื่อเจอจุดที่มันแข็งแล้วเราก็ค้างไว้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไล่ไปเจอแข็งนี่ดึงไว้เลยนี่ดึงฐานข้างบน กดข้างล่าง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มันจะร้าวขึ้นมาแถวเนี้ย นะเนี่ย ง่ายๆนะครับกดไปเลยนะเนี่ยไล่ไปเลยเนี่ย ใช้การมือเราก็ได้อย่างนี้ก็ได้ แต่ถ้าเกิดอาจารย์ชอบดึงตรงนี้ก่อนแล้วก็ลากอย่างนี้ เจ็บนะ เนี่ยถ้ามัน เหนื่อยแล้วเราก็ทายาหม่องอีกได้ยาหม่องไปด้วย ดีมาก แดงแล้วเห็นไหมเนี่ย มันคลายแล้ว ถ้าด้านหน้าจะเป็นกลุ่มของ scalene นะอันนี้เป็น trapezius อันนี้เป็นตัวของ supra นะตัวของ rhomboid นะตัวของ levator ได้หมดเลยนะ ไล่ไปเลยเนี่ย ดึงตัวนี้ก็ได้หมดมันเกาะแถวๆเนี่ยกระดูกคอเนี่ย อย่างเงี้ยโหถ้านอน นิ่มแล้วเนี่ย นะ ก็ลองนะครับลองไปนวดดูนะ ง่ายๆแล้วก็ใช้ยาหม่องใช้การนวดไปก็ช่วยเหลือกันได้ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เยอะๆ